วัดพระบาทน้ำพุ นะครับนะก็วัดดังหลวงพ่อแกก็เดินสายเรี่ยรายไปทั่วราชอาณาจักร ก็เป็นวิธีการหาเงินหาทองเข้าวัดที่แปลกๆ <coughs> นะครับแต่ปกติพระก็ต้องบิณฑบาตอยู่ในบริเวณวัด แต่วัดพระบาทน้ำพุนี่หลวงพ่อท่านเป็นคนขยัน ใช้คำนี้แล้วกันนะขยันนะไปเรี่ยรายทั่วราชอาณาจักร โดยอ้างว่ามีคนป่วย โรค HIV อะไรต่างๆก็ว่ากันไปรักษาคนก็เป็น กลยุทธ์ในการเรี่ยรายของท่าน ส่วนจะผิดหรือถูกก็ต้องรอศาลตัดสินรอ มหาเถระ นะครับนะก็เป็นบทเรียนสำหรับพระ นะ ที่ชอบเรี่ยรายก็ดูหลวงพ่ออลงกตไว้ว่า ตอนนี้ก็ถูกตำหนิ ถูกสังคมตั้งคำถามเยอะแยะ ส่วนท่านจะผิดหรือถูกอันนี้ผมก็คงไม่ใช่ศาลเตี้ยนะครับแต่ว่าก็ถูกตำหนิ นะทำให้ภาพลักษณ์สงฆ์ก็ได้รับความเสียหายเพราะฉะนั้นก็ต่อไปก็คงจะไม่ค่อยมีแล้วมั้งประเภท ถือบาตรถืออะไรไปตามตลาดนัดตามห้างเรี่ยรายและอะไรต่างๆอาศัยความศรัทธาความสงสาร เอาคนป่วยเอาหมาแมว อะไรต่างๆมาเป็น กุศโลบายหรือว่าเป็นข้ออ้างในการหาเงินหาทองเข้าวัด หรือเข้าส่วนตัวหลวงพ่อก็แล้วแต่ต่อไปผมก็คิดว่าไม่มีละ <coughs> ดีนะ มีข่าวหลวงพ่ออลงกตได้ดีมันทำให้สังคมเห็นเลยว่าเฮ้ยต่อไปอย่าทำแบบนี้ นะครับต่อไปอย่าทำแบบนี้ว่าพระเจ้าอย่าทำอย่างนี้นะครับอะไรที่มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ก็ต้องหยุด นะครับนะเป็นพระตื่นขึ้นมาก็ต้องไปบิณฑบาต มีเวลาก็ต้องเผยแผ่พระพุทธศาสนา ไม่ใช่ไปเดินสายเรี่ยรายตามห้างตามตลาดนัดผมว่าจบเลยนะผมมองในแง่ดีว่าตัวอย่างของคดีของหลวงพ่ออลงกตเนี่ย มันต่อไปจะไม่มีพระทำแบบนี้แล้วขึ้นป้ายคัดเอาอะไรต่างๆจะจบไป นะอินฟลูเอนเซอร์คนดัง นะครับใครก็แล้วแต่นะครับจะมารับบริจาคแทนวัดแทนหลวงพ่อคงไม่ได้แล้ว ดีครับ ถ้าเรามองในแง่ดีมันจะได้จบสักทีนึงทุกวันนี้อินฟลูเอนเซอร์ในการที่มานะรับบริจาคมันเยอะแยะมูลนิธินี่เกลื่อนหมดเลย ผมทราบว่ากระทรวงมหาดไทยกำลังจะแก้กฎหมาย นะครับนะสำนักพุทธก็จะแก้กฎหมายนะครับคือต่อไปพวกอินฟลูเอนเซอร์ที่จะมาวันๆโพสต์เฟซบุ๊กใส่หมายเลขบัญชี ผมว่าต่อไปก็จะหายไป นะครับเพราะมันเป็นช่องทางในการที่จะไปหาเงินหาทองในทางที่ไม่ชอบ นะครับเอาชื่อวัดมาหากินอย่างเมื่อเช้าเนี่ยพ่อมดดำนะท่านสุชาติสส8 นิ้วบ้านเดียวกับผมเนี่ยเขาบอกนะมันก็เอาชื่อวัดชื่ออะไรมาหากิน เอาชื่อหลวงพ่อบ้างชื่ออะไรต่างๆนะครับหลวง เจ้าอาวาสก็ยินยอม นะครับวัดก็ยินยอมให้ คนบางคนเอาชื่อไปหากินไปรับบริจาคพอได้มาแล้วก็เป็นไง นะครับเอาเงินไปทำอะไรต่างๆที่มันดูแล้วอาจจะไม่ตรงวัตถุประสงค์ของคนบริจาค นะครับมันก็เป็นช่องทางในการทำมาหากินสร้างความร่ำรวยโดยอาศัยความศรัทธาโดยอาศัยเขาเรียกอะไรความสงสาร นะครับความสงสารความศรัทธาเอาหมาแมวเอาคนเจ็บคนป่วยนะครับเอาทหารมาหากินบ้าง นะครับนะอะไรต่างๆเนี้ยมันก็ใช้เป็นช่องทาง นะในการหารับบริจาคก็ต่อไปผมว่าคนบริจาคก็จะน้อยลง นะครับแล้วก็เขาก็จะแก้กฎหมายต่อไปการจะทำแบบนี้ก็ยากขึ้นจะบริจาคเป็นเงินสดก็ไม่ได้ต้องสแกน QR code ต้องโอนเงิน คือมันเป็นช่องทางอ่ะ หลายๆคนก็บอกดีนะบริจาคนะเอาเงินไปให้ทหารเอาเงินไปให้คนป่วยเอาเงินไปให้หมาแมวคนป่วยเป็นมะเร็งดีนะดีครับ ถ้ามีเจตนาดี 100% แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วมันเริ่มจะแรกๆก็ ทำเพื่อสาธารณกุศลพอนานเข้ามันก็ไงเงินเยอะ มันก็ต้องกักไว้70 30บ้าง อะไรบ้างนะครับนะฮะนะครับว่ากันไปนะครับ นะครับ ไม่มีเสียงแล้วครับ ทาง แอปฟ้าไม่มีเสียงแล้วครับมีไหมครับ มีเสียงหรือเปล่าครับ มีบางคนบอกไม่มีเสียงจริงไหมฮะ จริงไหมครับ เสียงชัดไหมครับช่วยส่งสัญญาณนะครับ มีบางคนไม่มีเสียงนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไง นะครับมีไหมครับ ช่วยแจ้งผลการรับฟังด้วยครับ กำลังให้เอาชัดนะทางนี้ชัดชัด เลยครับยังไงนะฮะไปดูดิ ไปดูนะมีเสียงไหมนะครับเราก็งงนะบางคนก็บอกไม่มีเสียง ไปดู มีเสียงไหมฮะ นะครับก็มีเสียงนะ น้องน้อยบอกไม่มีเสียง เสียงชัดเจนนะครับ แอปฟ้า นะครับ นะครับเราก็บางคนว่าอาจจะหูไม่เหมือนกันนะครับมันมีหลายอย่างนะครับบางคนก็หูดี บางคนก็หูมีปัญหาบางคนก็หูหาเรื่อง <laughs> ไม่เป็นไรครับบางทีจัดรายการนะทุกคนชัดเจนดีมีบางคนบอกไม่ได้ยินอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับแหมนะครับ จะกราบขอโทษด้วยบางคนมาหูก็ไม่ดีบางคนโทรศัพท์ไม่ดีสัญญาณไม่ดีก็ไม่เป็นไรครับ ทำมาคนจัดรายการก็ตกอกตกใจนะครับ <laughs> นะครับนะ นะเราก็ไม่รู้อะไรยังไงนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ดูแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของกรมสรรพากรตอนนี้ก็ออกระเบียบแล้ว ใครจะบริจาคให้วัดอะไรต่างๆนะครับต้องสแกน QR code ต้องเอาเงินเข้าบัญชีวัด นะครับแล้วก็จะเด้งไปสรรพากรทีเดียวเลยนะครับเพื่ออะไรเขาเรียกอะไรป้องกัน นะครับป้องกัน การหาประโยชน์ นะครับนะป้องกันการหาประโยชน์นะฮะ นะครับทุกวันนี้ก็มีการบริจาคเงินปีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะสรรพากรเขาก็ต้องมีมาตรการ นะครับดีครับตั้งแต่1 มกราคมปีหน้า นะครับนะใครจะบริจาคเข้าวัดเข้าอะไรต่างๆจะไปหักภาษีอะไรต่างๆนะครับนะ เนี่ย1 มกราคมใบอนุโมทนาบัตรกระดาษลดหย่อนภาษีไม่ได้อีกแล้วสรรพากรแจ้งสำนักพุทธบริจาควัด ต้องใช้เป็น e-donation ก็คือสแกน QR code อย่างเดียว นะครับดีครับผมว่าดีนะครับจะป้องกันพวก <coughs> นะครับรับจ้างหาเงินเข้าหลวงพ่อไม่ใช่รับจ้างหาเงินเข้าวัดนะ เพราะดูจากข่าวคดีพระอลงกตเนี่ย นะครับคนที่เขาไปไลฟ์สดหาเงินเนี่ยเขาบอกหาเงินเข้าหลวงพ่อไม่ได้หาเงินเข้าวัด ถ้าเกิดสมมติรับจ้างหาเงินเข้าหลวงพ่อนี่ก็น่าจะต้องเสียภาษีนะ เพราะถือว่าเป็นรายได้พึงประเมินนะผมว่านะเพราะว่าไม่ได้หาเงินเข้าวัด นะครับนะมันไม่ใช่ลักษณะมันเป็นลักษณะเป็นธุรกิจหรือเปล่าอันนี้น่าคิด นะครับเขาบอกว่าเขาไปหาเงินมาเนี่ยหาเงินให้หลวงพ่อไปใช้ หลวงพ่อจะไปใช้ทำอะไรก็ได้เข้าวัดก็ได้ มูลนิธิก็ได้สร้างสนามบอลก็ได้ ช่วยเหลือคนป่วยก็ได้มูลนิธิ 4-5 มูลนิธิ นะครับ เราจ้างคนไปหาเงินเนี่ยมันก็ต้องเสียภาษีนะเหมือนผมเนี่ย นะครับผมรับจ้างว่าความก็มีเป็นที่ปรึกษากฎหมายก็มีนะครับรับจ้างสัญญาก็มีสอนหนังสือก็มีเนี่ย นะครับนะมันก็ต้องเสียภาษีนะตอนนี้ใครมารับจ้าง หลวงพ่อไลฟ์สด <coughs> สมมุตินะสมมุติเป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่เรื่องจริง ถ้ามันมีสมมุติมีการไปนะหลวงพ่อบอกเอ้า หมอบีช่วยไปไลฟ์สดหน่อยได้เงินเท่าไหร่มาก็เอามาให้หลวงพ่อหลวงพ่อจะได้เอาไปใช้แบบนี้มันเป็นรายได้พึงประเมินไหมสรรพากรต้องกลับไปดูนะอย่าให้มันมีช่องทางมันกลายว่าเอ๊ะพอเราบวชพระใส่ผ้าเหลืองปุ๊บ พอเรามีรายได้ไม่ต้องเสียภาษีเลย มันจะเป็นการอาศัยช่องว่างหรือเปล่าอันนี้ฝากสำนักพุทธและกรมสรรพากรไปดูนะมันก็คือรายได้พึงประเมินอย่าง นะครับคือรายได้พึงประเมินอย่างหนึ่งมันเป็นการมีรายได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้เอาเข้าวัดหลวงพ่อจะใช้อะไรก็ได้ตามสบายกลายเป็นช่องว่างกฎหมาย นะครับนะอันนี้ฝากนะครับพี่น้องยังไงคิดเหมือนผมไหมเฮ้ยมันจะเป็นการเอาเปรียบคนอื่นไหม นะครับมูลนิธิต่างๆเนี่ยทุกวันเนี่ยตอนนี้เต็มไปหมดเลย นะเงินเข้าผมว่าเดือนเป็นร้อยๆล้านบางมูลนิธิมีคนติดตามเยอะเนี่ยเรา <coughs> สรรพากรไปดูไหมปปงไปดูไหมเงินเยอะแยะเลยเข้าอ่ะ นะครับนะบางมูลนิธิเนี่ยมีเงินบริจาค นะครับเดือนหนึ่งบางคนเห็นก็บอกว่าตำรวจเขาตรวจสอบเนี่ย50 100 ล้านเนี่ยแสดงว่าเขามีเงินเยอะมากปีหนึ่งเป็นพัน 2,000 ล้านเนี่ยจะกลายเป็นการระดมทุนนอกระบบหรือเปล่ามันมี จริงๆการระดมทุนนอกระบบเนี่ยมันมีเขาเรียกกระทรวงการคลังเขาเรียกกองการเงินนอกระบบที่ดูแลพวกแชร์ลูกโซ่เนี่ยเข้าไปดูนะบริจาคเยอะๆเนี่ยเดือนนึงอาจจะบริจาคไปสัก50 ล้าน100 ล้านแสดงว่าเงินเขาเข้าเนี่ยมากกว่า 200-300 ล้านแล้วปีนึงเขามีรายได้กี่พันล้านเป็นการระดมทุนนอกระบบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสรรพากรไปดูมูลนิธิ คนดังๆอินฟูทั้งหลายเนี่ยเงินเยอะมากนะเราไปตรวจสอบที่ว่า เขาเอาเงินไปทำอะไรไป รับบริจาคไปตามวัตถุประสงค์มันต้องไปดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวเงินมันเยอะเยอะเยอะมากขึ้นมาแล้วทำไง นะครับไปเรื่องฟอกเงินเรื่องอะไรต่างๆไปตรวจสอบนะเพราะว่า ถ้าได้เงินมาแล้วเนี่ยไม่ได้เอาบริจาคทั้งหมด เอาไปทำประโยชน์ส่วนตัวหรืออะไรเนี่ยมันก็คือการหารายได้นะแล้วก็มูลนิธิ นะครับมันก็ไม่ต้องเสียภาษี นะครับมันจะเป็นลู่ทางในการทำมาหากินหรือเปล่าอันนี้ก็ฝากไว้ส่วนคนไหนที่ทำดีก็ว่ากันไป นะครับนะ นะฮะ เข้าใจนะ นะครับนี่นะครับตอนนี้คนก็ไม่อยากบริจาคเงินให้วัดแล้ว นะครับนะทำบุญก็เอาตามสมควรไม่ต้องไปจ่ายทีละล้าน2 ล้าน นะครับบางคนบอกเอาสแกนจ่ายผ่านบัญชีเจ้าอาวาสบางคนแบบบริจาคเข้าสแกนเข้า QR code เมียเจ้าอาวาสได้ไหมอะไรต่างๆครับอันนี้ก็เป็นมาตรการ ถึงแม้จะออกมาช้าแต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ทำอะไรเลยก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมก็นะก็ กระตุ้นเตือนกันก็จะบริจาคอะไรคิดให้ดี วัดต่อมาก็วัดไผ่ล้อมของหลวงพี่น้ำฝนเมื่อวานนี้ก็คนก็สงสัย รถโบราณของหลวงพี่ไปไหนหมดเคยมาจอดให้ญาติโยมถ่ายรูปนะหายไปไหนหลวงพี่น้ำฝนก็บอกว่า อยู่แค่ขยับรถ นะครับไม่เป็นไรนะครับ หลวงพี่น้ำฝนก็บอกไม่ฟ้องใครอะไรต่างๆก็ไม่ต้องไปฟ้องแล้วครับเป็นพระเป็นเจ้าจะไปฟ้องใคร นะครับผมก็รู้จักหลวงพี่น้ำฝนก็เป็นคนน่ารัก นะครับก็ว่ากันไปว่าพระเจ้าเดี๋ยวนี้ก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพุทธพาณิชย์เยอะ <coughs> วันๆตื่นขึ้นมาก็บิณฑบาตสวดมนต์เผยแผ่พระพุทธศาสนาไม่ใช่วันๆก็จะรับบริจาคอย่างเดียว บางวัดก็ให้เช่าที่ทำตลาดนัดบ้างอะไรทำเป็นธุรกิจไปเลย